จานแก้วยำถั่วเขีย
เนี่ยลุงเปิดปากไม่ยัง
ทอดปลาทอดจีน อันนี้เสลียมมันแย่นี่ลวกก็มันลวกอ่ะ
เรื่องเรื่องบ้านลุงจะตู้เย็นหรอ
สมศรีลืมขาตั้งโทรศัพท์ไว้
แม่พอฟังเห็นไหม
ตรง ยำเต้ยำมาจันแก้ว
ไปเลยวัน บัวเก็บตุ่มอะไรนั่น
ฮะ
แล้วก็ส่งมาบัวนั่นเก็บ
กูหันมีกระเฟียงมึงเก็บมันเป็นเฟียงกัน
โอ้ล่างเนี่ย เนี่ยมันล่างเนี่ย
เรียกมันก็ได้ในประเด็นไหนว่าไว้พอเลย ก็พอ
มันแย่เป็นมันมานี่มันเน่ากันนะ
กับประเด็นประเด็นตัวนี้หน้านี้พัดเพชรนี่กับพี่ปอนที่ตัวนี้หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ตัว อ๋อบ่ได้โดด
โอ้เหนื่อย เหนื่อยแล้วท้อ สิบโมงอะกินข้าวเจ้าใช่ไหม สิบโมงแล้วเรากินข้าวเช้าเอ้ย ลืมเอาขาตั้งโทรศัพท์มา ครับเรียม
อืม
ข้าวสารออกมาแล้วข้าวสาร แล้วหนูรักมา เดี๋ยวโต๊ะนี่เดี๋ยววางนี่แก้มันของกัน ใส่ตู้เนี่ย
ชอบมุมอยู่แล้วกันแต่เนี่ย
นี่ผมขยะมือ
เออ จำไม่นะบอลแม่งว่าถุงขยะ
อืม
ทั้งสีเนี่ยบอลบอก
โอ้ก่อนนี้มันก็แม่เดี๋ยวก่อนเด้อโอ้เป็นยังไม่ยังอะไรฟังหางสีช่างสีหางสีเนี่ย
แล้วถือไหมเนี่ย
จะรีบหมดไหน
ใช่ว่าเอาบอกทั้งสีนี่นี่
เออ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 
หูแล้วน่ะ บอกหูขยะคือหูขยะนะ หูอยู่ไหนใส่เนี่ย
เดี๋ยวจดหมกการบัตรไปถึงพูดลืมหมด
บอกไอ้กล้องอู้ใช่ไหมมันหรอมันต้อง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขากลับไปปูน้ำอยู่ ไปเอาอันนี้ไปซ่อม
เนี่ยนี่บัตรขึ้นขึ้นมันสูง เอ้ามันแดมลำมึงเจ้านี่ว่ะ
โคตร หายโคตรแล้วกันหรอ <laughs> หายโคตรแล้วกัน
เที่ยวอย่างนี้ยังได้อยู่เงียบ แหลมอยู่ลงมัน
อันนี้เยอะ ครับอ่ะจำหน่อยเนื้อยา ยาหมดแล้ว ลุงกรยังหยับได้เลยแบบ
จ้างมาหันขวดยาด้วย
มาหาขวดยานวิ่งหนีเลยหมา <laughs> ไปหัว
แล้วหมายกล้องมันกะหันขวดแล้วนี่นิ้วมันได้ หยับเจ๊หมอย เจ๊หมอยอ่ะ
ข้าวยังแย่เหนียว
ยิน
มันจะว่าโอ้ย มาอย่างนี้คุณพ่อนี่เนี่ยอะไรทำนี่ ทำแล้ว
ไฟเย็นจังจังเนี่ย โลกเนี่ยโลกของเหงานั่นแหละ
อ้าว
โอ้เยอะรู้เยอะพอ
มาขอข้าวกูกินจ้ะอืม
ฟันเอาใส่แล้ว เก็บแล้วหอดใส่เลย
อ่ะ
อืมมันได้ใช้ตรงนี้ หอดใส่เลย
กินได้ปะ
แม่บอกไม่ใส่ให้
ที่กินข้าวขาหมูจะซื้อข้าวขาหมู
แก้วมันซื้อตัวล็อกแล้วหันมาอย่างตัวที่เป็นอันนี้อ่ะ
คนละกองละกอง
เออ มาเท่าแรกซื้อมาแล้วหักหมดเนี่ย
ก็นี่ในก็ล็อกนี่
อันหยา
ไหน
เขียวอ่ะ
ไม่นานเออ
อืม
ไม่นานกัน มันไปที่ไหนมันจะพูดเนี่ย
ห้าปากสอง
หาเงินพันห้าก็อยู่
ก่อนจะไปได้ยกหัวแก๊สออกมาก่อน
นั่งหรอ
ถัง
หมุนหัวแก๊สออกก็เอาโต๊ะมาว่ามาล่าง
ไปไปเลย
ยกมาล่างมันจะแม่มันจะล่าง
เออไป ไปไหน
จุ่มจัง
เอาเบา
ยกคนเดิมได้มันไปใส่ปะ
แล้วมีมันกูอีก
ยกอะไรแล้วมันล่ำผมเพื่อเอาจะมายกแล้ว
งั้นลองก่อน
อืม
ถึงบูมันจัดมักรู้นี่ผักกาดนี่ เงี้ยมั้ง ลำอาหารบะ นี่
อืม อ่ะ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 
เฮ้ย เฮ้ยหอยวะเนี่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 ย
อ่ะ อ่ะเอาเรียกอะไร
เอากินมาสีป่าไม่กิน
เรียกอะไร
อ๋อ
แม่ของฮะว่างเจ้ากันของ
เอาอย่างอ่ะ
ป๋าของให้มันมันไม่กินกูให้มันเจีย
เออแล้วมึงโดดถึงกูก็ยอมมึงเหมือนกัน รอบเนี่ย
นี่ดินตายจะมันปากปากปวมใจ
ก็แมวไอ้มันโดดถึงเหนียวโลกขนาดเหนียวเหมือนกันนี่มันสนใจมัน